สวัสดีครับ วันนี้ 21 ธันวาคม 2567 ขออนุญาตรีวิวขายสินค้านะครับ อันนี้สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็งนะครับ เป็นมีดอีเน็บนะครับ ครับทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็งครับ คมจะยาว 10 นิ้วครึ่งครับ คมยาว 10 นิ้วครึ่ง กว้าง 2 นิ้ว 6 หุนครับ ด้ามยาว 5 นิ้วครับ ใส่โมเสสให้ 2 อันนะครับ ด้ามไม้ประดู่ครับ สันจะหนา 5 มิลครับ ท่านใดสนใจ โทรมาสอบถามได้นะครับ เรามีบริการเก็บปลายทางครับ โคมครับ ครับโคมประมาณนี้นะครับ จะรีวิวฟันไม้ไผ่เลยนะครับ ครับ ขาดครับ หลังจากฟันไม้ไผ่ขาดแล้วมาดูคมครับ ครับคมยังเหมือนเดิมครับ ครับ มีดอีเน็บนะครับ คมยาว 10 นิ้วครึ่ง กว้าง 2 นิ้ว 6 หุน สันหนา 5 มิล ด้ามไม้ประดู่ยาว 5 นิ้วครับ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้ครับ เรามีบริการเก็บปลายทางครับ มีปักท่อ PVC ผูกเชือกรัดเข็มขัดให้หนึ่งอัน ไม่ต้องกลัวบาดมือครับ ไปไร่ไปสวน ทิ้งไปในรถ ใส่เป้ไปได้เลยครับ สนใจโทรมาได้นะครับ ขอบคุณครับ เรามีบริการเก็บปลายทาง เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้ครับ ขอบคุณครับ